สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับ OIT Fast Track ทางลัดฉบับ OIT โดยเราจะมาศึกษาการจัดทำข้อมูลในข้อ O8 คู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ พร้อมที่จะเจาะลึกในรายละเอียดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ องค์ประกอบด้านข้อมูลในข้อ O8 มี 1 องค์ประกอบได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 การแสดงคู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติงาน ที่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานใช้ยึดถือปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ในองค์ประกอบด้านข้อมูล องค์ประกอบที่ 1 การแสดงคู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติงาน ที่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานใช้ยึดถือปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ที่มีรายละเอียดของแต่ละงาน อย่างน้อยประกอบด้วย 1. ชื่องาน 2. วิธีการขั้นตอนการปฏิบัติงาน 3. ระยะเวลาที่ใช้ในการปฏิบัติงาน และ 4. กฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยในกรณีที่หน่วยงานมีองค์กรกลางที่มีหน้าที่กำหนดมาตรฐานการปฏิบัติในเรื่องนั้น หน่วยงานสามารถนำข้อมูลดังกล่าว เผยแพร่ไปบนเว็บไซต์ของหน่วยงานได้ แต่จะต้องมีองค์ประกอบด้านข้อมูลครบตามที่กำหนด สำหรับระดับคะแนนในข้อนี้มี 2 ระดับ คือ 100 คะแนน ในกรณีที่มีการเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และเปิดเผยอย่างน้อย 3 งาน และ 0 คะแนน ในกรณีที่เปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ทั้งนี้ยังมีข้อควรระวังในการจัดทำการประเมินข้อ O8 ได้แก่ 1. หน่วยงานแสดงคู่มือผิดประเภท โดยการนำคู่มือ แนวทางการขอรับบริการสำหรับผู้รับบริการหรือผู้มาติดต่อ เอกสารคู่มือข้อ O9 มาใช้ตอบ 2. หน่วยงานแสดงคู่มือ หรือแนวทางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ที่มีองค์ประกอบด้านข้อมูลครบถ้วนน้อยกว่า 3 งาน และ 3. หน่วยงานแสดงคู่มือ หรือแนวทางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับภารกิจอำนาจหน้าที่ของหน่วยงาน โดยข้อควรระวังทั้ง 3 ข้อนั้น ถ้าผิดพลาดในข้อใดข้อหนึ่ง จะทำให้ได้คะแนนในข้อ O8 ไป0คะแนนทันที ดังนั้นผู้จัดทำข้อมูลต้องตรวจสอบความถูกต้องอย่างละเอียด ถ้าได้ทราบข้อมูลและรายละเอียดของการประเมิน OIT ข้อ O8 ไปแล้ว อย่าลืมทำการเตรียมข้อมูลและเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมิน ITA ด้วยนะคะ